รักใครสักคนหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เด็กๆเหล่านี้บอกรักออกมาได้แล้วเป็นการบอกกับสัตว์มากมายเหล่านี้สักด้วยเราจะรู้คำตอบนี้กันใน
หนูรักสัตว์ ต้นไม้ก็สวย อากาศก็ดี นั่นนก อุ้ย นั่นเต่า มีปลาด้วย วันนี้หนูอยากมาพบกับนี่แหละ คุณเฮียนี่เอง
ที่เกิ้ลพูดถึงเนี่ยไม่ใช่คำว่าด่าทอนะจ๊ะเด็กๆแต่เป็นชื่อจริงของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีพื้นเพอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งอินเดียศรีลังกาในประเทศไทยเราพบได้ทุกภาคโดยเฉพาะเขาดินวนาด้วยแล้ว เหี้ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ปล่อยอิสระตามธรรมชาติกันเลยอะนะ ว่าแต่เกิ้ลรู้จักเหี้ยมากน้อยขนาดไหนล่ะเนี่ย
หนูได้ยินมาว่าเขาดุและกัด เขาใช้หางสะบัดมันน่ากลัวตรงหางเขาอะค่ะ
ใช้ได้เลยนะเนี่ยรู้เรื่องเหี้ยมากพอดูเลยเก่งจริงๆเก่งจริงๆแต่ก็ไม่ถูกหมดหรอกนะเกิ้ลคืองี้ เริ่มจากดูตัวพวกเขาชัดๆก่อนนะกันนะว่าเห็นแล้วเนี่ยมีลายดอกสี เป็นแถวพาดขวางตัวมีหางเป็นปล้องสีดำสลับเหลืองอ่อน ส่วนหนังจะดูหยาบและเป็นเกล็ดด้วยล่ะ พวกคุณเฮียเนี่ยจะไม่เลือกอาหารนะกินได้หมดเลยทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำทั้งของสดของเน่าพวกเขาชอบอยู่ใกล้น้ำว่ายน้ำดำน้ำเก่งและขึ้นต้นไม้ก็เก่งอีกด้วยล่ะนะทั้งหมดที่ว่ามานี้คือเรื่องราวจริงๆของพวกเขาเป็นไปตามธรรมชาติและไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปกัดเอาหางไปฟาดใครมั่วซั่วไปหมดนะจะทำก็เมื่อรู้สึกว่าอันตรายเข้ามาใกล้ตัวแล้วมากกว่า
ไปนอนตากแดดเหมือนฝรั่งสบาย สบายจังเลย อากาศสบายสบายนี่ก็คือท่าคุณเฮียตากแดดสบายลม พัดไปพัดมาคุณเฮียสบายสบายเวลาคุณเฮียร้อนนะคะคุณเฮียก็ลงไปในน้ำค่ะ
เป็นเด็กช่างสังเกตจริงๆนี่ถ้าฝรั่งรู้นะเวลาอาบแดดถูกเอาไปเปรียบเหมือนอะไรเนี่ยเขาจะคิดยังไงกันบ้างก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นไงอยู่นั่นค่ะ เขาว่ายน้ำสะบัดหางค่ะ
ที่เขาดินเนี่ยมีให้เห็นอยู่ได้ทั่วไปทั้งบนบกในน้ำก็ถือว่าโชคดีสำหรับคุณเฮียที่อยู่ที่นี่เขาอะนะ เพราะด้วยธรรมชาติของพวกเขาอย่างเรื่องกินไม่เลือกเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นคือกำจัดของเน่าเสียได้แต่ถ้าเป็นที่อื่นก็ไม่แน่ เพราะคนไทยเราส่วนมากเข้าใจผิดคิดว่าพวกเขาเป็นสัตว์อัปมงคลด้วยชื่อด้วยอะไรก็แล้วแต่ทั้งที่ชื่อที่เรียกมาก็มีมาตั้งแต่โบราณแล้วเพิ่งมาเป็นคำด่าเอาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ยิ่งพอเห็นพวกเขากินไม่เลือกก็ติไปว่าสกปรก ตั้งข้อรังเกียจไปซะหมดเลยทำให้ไปอยู่ที่ไหนก็ถูกไล่ถูกล่านี่ไม่นับว่าบางพื้นที่ก็ยังจับไปกินอีกด้วยนะ ทุกวันนี้พวกคุณเฮียก็เลยมีจำนวนลดลงคนเรานี่ก็แปลกเนาะชอบบอกว่าใส่ใจธรรมชาติแต่เข้าใจธรรมชาติจริงๆกันแค่ไหนก็ไม่รู้ วันนี้เกินได้เห็น ได้รู้เรื่องราวของคุณเฮียแบบใกล้ชิดกันขนาดนี้แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างล่ะ คิดเหมือนที่คนอื่นคิดไหม รังเกียจพวกเขาไหมอ่ะ
หนูดีใจจังที่วันนี้หนูได้มาเจอคุณเฮียแบบเต็มๆคุณเฮียไม่เห็นได้ทำอะไรเลยอ่ะ แค่ทำไปตามธรรมชาติเท่านั้นเองแต่คนเรานี่แหละที่ชอบคิดไปเองที่คุณเฮียทำอย่างงู้นอย่างนั้นแล้วไม่ดี ทั้งที่จริงเขาก็ทำไปตามธรรมชาติ ดูสิคะ หนูอะยังชอบคุณเฮียเลย ไม่เห็นเหมือนที่เขาว่าตรงไหนเลย หนูรักคุณเฮียนะคะ